สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Puntita Buran วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่องการประกอบกิจการโรงงานค่ะ ส่วนประกอบของเนื้อหานะคะ ประกอบด้วย 1. โรงงานจำพวก 1 2 3 2. การยกตัวอย่างการกระทำความผิดพรบโรงงาน 3. กฎกระทรวงกำหนดประเภท ชนิด และขนาดของโรงงาน พ.ศ. 2563 ค่ะ โรงงานจำพวกที่ 1 2 3 ในมาตราที่ 7 โรงงานจำพวกที่ 1 ได้แก่ โรงงานประเภท ชนิด และขนาดที่สามารถประกอบกิจการโรงงานได้ทันที ตามความประสงค์ของผู้ประกอบกิจการโรงงาน โรงงานจำพวกที่ 2 ได้แก่ โรงงานประเภท ชนิด และขนาดที่จะประกอบกิจการโรงงานได้ ต้องแจ้งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบก่อน โรงงานจำพวกที่ 3 ได้แก่ โรงงานประเภท ชนิด และขนาดที่การตั้งโรงงานค่ะ ตัวอย่างการกระทำความผิดพรบโรงงาน ในมาตราที่ 53 ผู้รับใบอนุญาตผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา 23 มาตรา 24 หรือมาตรา 25 จะต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท มาตรา 56 ผู้ใดขัดขวางหรือไม่ให้ความสะดวกแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 35 จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 57 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งสั่งตามมาตรา 28 วรรค 2 หรือมาตรา 37 วรรค 1 จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ปรับอีกวันละไม่เกิน 5,000 บาท ตลอดเวลาที่ยังฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติให้ถูกต้อง มาตรา 58 ผู้ใดกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้เครื่องจักรที่พนักงานเจ้าหน้าที่ได้ผูกมัดประทับตราไว้ตามมาตรา 37 วรรค 2 กลับทำงานได้อีก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ กฎกระทรวงกำหนดประเภท ชนิด และขนาดของโรงงาน พ.ศ. 2563 โรงงานจำพวกที่ 1 ขนาดของโรงงาน โรงงานทุกขนาด ประเภท ลำดับที่ 2 วงเล็บ 11 การฟักไข่โดยการใช้ตู้อบ ลำดับที่ 11 วงเล็บ 7 การทำน้ำตาลจากน้ำหวานของต้นมะพร้าว ต้นตาลโตนด หรือพืชอื่น ๆ ซึ่งมิใช่อ้อย โรงงานจำพวกที่ 2 ขนาดเครื่องจักรไม่เกิน 75 แรงม้า ประเภท ลำดับที่ 1 โรงงานประกอบกิจการเกี่ยวกับการบ่มใบชาหรือใบยาสูบ ลำดับที่ 2 วงเล็บ 1 การต้ม นึ่ง หรืออบพืชหรือเมล็ดพืช ขนาดโรงงานทุกขนาด ประเภทลำดับที่ 3 วงเล็บ 5 การลำเลียงหิน กรวด ทราย หรือดิน ด้วยระบบสายพานลำเลียง โรงงานจำพวกที่ 3 ขนาดเครื่องจักรเกิน 75 แรงม้า หรือคนงานเกิน 15 คน ประเภทลำดับที่ 2 วงเล็บ 8 การเพาะเชื้อเห็ด กล้วยไม้ หรือถั่วงอก โรงงานทุกขนาด ประเภทลำดับที่ 3 วงเล็บ 1 การโม่ บด หรือย่อยหิน ลำดับที่ 3 วงเล็บ 2 การขุดหรือลอกกรวด ทราย หินค่ะ เนื้อหาในข้างต้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการประกอบกิจการโรงงาน ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ